ไม่นึกว่าจะเยอะขนาดนี้นักท่องเที่ยวแห่เที่ยวสงกรานต์หาดใหญ่หลักแสนคนห้องพักกว่า สามหมื่น ห้องยังไม่พอนักท่องเที่ยวไร้ที่พักกว่าสี่ร้อยคนไม่อยากจะเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วล่ะครับ ละโบยบินมีเรื่องอยากเล่าให้ฟัง สวัสดีสวัสดีพี่น้องปองไปมดสุคูสุคนมาพบกับละโบยบินกับรายการอยากเล่าให้ฟัง อี พี นี้จะเป็น อี พี ที่สองร้อยเก้าสิบหกเนื่องในโอกาสปีใหม่สงกรานต์นะครับขออวยพรให้พี่ๆจงพบเจอแต่สิ่งดีๆขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายโปรดดลบันดาลให้พี่ๆและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญสิ่งที่สำคัญขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะครับและใน อี พี นี้อาจจะมานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวดีๆของประเทศไทยในช่วงสงกรานต์เนื่องจากว่าที่หาดใหญ่นักท่องเที่ยวไปเที่ยวสงกรานต์กันถึงขั้นที่ว่าห้องพัก สามหมื่น ห้องยังไม่เพียงพอรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นเราไปติดตามชมกันครับวัฒนธรรมไทยมีรากฐานมาจากพุทธศาสนาเป็นมรดกอันล้ำค่าของคนไทยทุกคนที่สะท้อนให้เห็นวิถีชีวิตของคนไทยถือเป็นเอกลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยที่แตกต่างจากชาติอื่นมีเอกลักษณ์เฉพาะที่แสดงชี้ชัดถึงความเป็นไทยเช่นภาษาขนบธรรมเนียมประเพณีแสดงออกทางพิธีกรรมศิลปะแขนงต่างๆบุคลิกภาพของคนไทยที่รักสงบอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้ำใจจนได้รับความชื่นชมจากต่างชาติถึงแม้วัฒนธรรมไทยจะมีการผสมผสานกับวัฒนธรรมต่างๆจากชาติอื่นตั้งแต่อดีตถึงปัจจุบันนะครับแต่ก็ได้เลือกสรรเอาสิ่งที่ดีมาใช้ให้เข้ากับวัฒนธรรมไทยโดยเฉพาะสงกรานต์ซึ่งจากภาษาสันสกฤตสงกรานติแปลว่าวันสุดท้ายของเดือนแต่ปีนี้ก็จะยิ่งใหญ่เป็นพิเศษเพราะยูเนสโกขึ้นทะเบียนสงกรานต์ไทยเป็นมรดกโลกวัฒนธรรมของมนุษยชาติที่จับต้องไม่ได้รัฐบาลไทยจึงถือโอกาสจัดมหาสงกรานต์ภายใต้ชื่อมหาสงกรานต์ World Water Festival สองพันสิบสี่ เย็นถั่วล่ามหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านเครือข่ายวัฒนธรรม เจ็ดสิบหก จังหวัดและ ห้าสิบ เขตในกทมตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนี้นะครับแต่ประเด็นในวันนี้อยู่ตรงนี้นะครับพี่ๆวันที่ สิบสาม เมษายนก็คือเมื่อวานนะครับผู้สื่อข่าวรายงานว่าเมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาของวันที่ สิบสอง เมษายนที่ผ่านมาบรรยากาศงานหาดใหญ่ Midnight สงกรานต์ปี หกสิบเจ็ด หรือว่าหาดใหญ่ Midnight สงกรานต์ สองพันยี่สิบสี่ บริเวณถนนเสน่หานุสรณ์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติทั้งจีนมาเลนับหมื่นคนแห่เล่นน้ำคลายร้อนกันอย่างคึกคักตื่นตาตื่นใจกับไฮไลท์สุดพิเศษกับการโชว์บินโดรนแปลอักษรกว่าห้าร้อยลำนะครับเทศบาลนครหาดใหญ่ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าททท.และภาคีเครือข่ายด้านการท่องเที่ยวหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนกำหนดจัดงานหาดใหญ่ Midnight สงกรานต์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หาดใหญ่ Midnight สงกรานต์ สองพันยี่สิ สองพันยี่สิบสี่ วันที่ สิบสอง ถึง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยว สร้างความสุขสร้างความประทับใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวก่อให้เกิดมูลค่าเพิ่มทางเศรษฐกิจการที่เกี่ยวเนื่องกับอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวนะครับ สถานการณ์การเดินทางเข้าพื้นที่ของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี หกสิบเจ็ด ผ่านด่านพรมแดนสะเดา มีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามาเพิ่มขึ้นประมาณ สิบสองส่วนร้อย ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น คน เมื่อเทียบกับปี หกสิบหก โดยสถานการณ์ต่างๆด้านเศรษฐกิจที่ฟื้นตัว มาตรการขยายเวลายกเว้นการยื่นแบบตมหกถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หกสิบเจ็ด จากจำนวนนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นทำให้ห้องพักในจังหวัดสงขลาประมาณ สามหมื่น ห้องเต็ม ทำให้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียประมาณ สามร้อยแปดสิบ คน สิบสาม รถบัสที่เดินทางเข้ามาถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาผ่านบริษัทนำเที่ยวแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่ไม่มีหอพักนะครับ เนื่องจากเกิดความผิดพลาดของบริษัทนำเที่ยวกับโรงแรมทำให้นักท่องเที่ยวเคว้งคว้างรถบัสบางคันตัดสินใจเดินทางกลับมาเลเซีย นายสมพลศิววัฒนพงศ์ประธานสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดสงขลายอมรับว่านักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมเทศกาลสงกรานต์หาดใหญ่เพิ่มจากปี หกสิบหก ทำให้ห้องพักในจังหวัดอำเภอหาดใหญ่ที่มีประมาณ สองหมื่นสามพัน ห้องเต็มแล้วนะครับ ห้องพักด่านนอกและอำเภอสงขลาประมาณ เจ็ดพัน ห้องเกือบเต็ม นายสมพลกล่าวต่อว่ากรณีเกิดความผิดพลาดที่มีนักท่องเที่ยวประมาณ สามร้อยแปดสิบ คนไม่มีห้องพักนั้น ทางสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวสมาคมโรงแรมและภาครัฐแก้ปัญหาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่ภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเร่งแก้ปัญหานะครับ อย่างน้อยก็ถือว่าภาคส่วนที่เกี่ยวข้องได้รับผิดชอบในส่วนที่พอจะทำได้นะครับ ดีกว่าที่จะดูเฉยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะครับ อย่างน้อยก็ให้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติได้รับรู้ว่าทางประเทศไทยได้พยายามทำอะไรบางอย่างเพื่อที่จะกู้สถานการณ์นะครับ หรือว่าแก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆ และขอชื่นชม ต่อไปนี้แอดจะพาไปดูมุมมองของพี่น้องชาวไทยและชาวต่างชาติ ต่อมหาสงกรานต์ที่ประเทศไทยว่า พวกเขานั้นจะมีมุมมองกันอย่างไรนะครับ เรามาเริ่มจากมุมมองแรกจากชาวไทยคนนี้คอยมุมมองว่าทุกคนมีแต่รอยยิ้ม น่าจะตั้งชื่อว่าสงกรานต์ไทยรักษาใจชาวโลกนะครับ ก็ถือว่าน่าสนใจดีนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่สองจากชาวต่างชาติคนนี้ขอให้มุมมองว่าสุขสันต์วันสงกรานต์ สงกรานต์เป็นเทศกาลที่สวยงามของประเทศไทยนะครับ ก็จริงที่สุด เรามาตามด้วยมุมมองที่สามจากชาวต่างชาติคนนี้ขอให้มุมมองว่าอิจฉาจัง ปีนี้ไม่ได้ไปเล่นสงกรานต์ที่ประเทศไทยคงสนุกน่าดูนะครับ เรามาตามด้วยมุมมองที่สี่จากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าสงกรานต์ไม่ใช่แค่เล่นน้ำและปาร์ตี้สำหรับเราคนไทยแล้วพวกเราจะปฏิบัติดังนี้นะครับ หนึ่ง ทำบุญตักบาตรถวายพระถือเป็นการสร้างบุญกุศลให้ตัวเองและอุทิศส่วนบุญกุศลให้ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ สอง การรินน้ำอวยพรปีใหม่กัน น้ำที่ใช้อวยพรมักจะเป็นน้ำธรรมดาแต่โรยด้วยดอกมะลินะครับ อาจจะมีน้ำหอมอยู่บ้าง สาม การสรงน้ำพระคือการสรงน้ำพระที่บ้านและวัดและบางแห่งก็สรงน้ำพระภิกษุด้วยนะครับ สี่ ทำพิธีสวดบังสกุลอัฐะหรือว่ากระดูกของญาติผู้สูงอายุที่เสียชีวิตไปแล้วปกติก็จะก่อเป็นเจดีย์และนิมนต์พระภิกษุมาสวดบังสุกุลนะครับและสุดท้ายนะครับรดน้ำผู้ใหญ่หมายถึงการไปขอพรผู้ใหญ่และครูบาอาจารย์ที่เคารพนับถือนอกจากนี้ยังมีพิธีกรรมต่างๆมากมายตามประเพณีอันดีงามของชาวไทยซึ่งหาไม่ได้จากที่อื่นนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่ห้าจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าสงครามโลกครั้งที่สามต่อสู้กันโดยอาวุธปืนฉีดน้ำได้เกิดขึ้นแล้วที่ประเทศไทยติดต่อกันหลายวันแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตมีแต่รอยยิ้มและความสุขไม่ต้องมีการเจรจาหยุดยิงกันนะครับขอให้ชาวโลกจงมีแต่ความสุขในวันสงกรานต์แบบไทยๆเยี่ยมจริงๆครับท่านเรามาตามด้วยมุมมองที่หกจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าในหนึ่งปีที่ผ่านมาคุณเคยได้หัวเราะร่าเริงมีความสุขแบบนี้หรือเปล่านี่คือเหตุผลว่าทำไมคนทั้งโลกมาสงกรานต์ที่เมืองไทยยินดีต้อนรับทุกคนเรามาทำสงครามน้ำกันเถอะนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เจ็ดจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าต่อไปในทุกๆปีถ้าไม่ติดธุระสำคัญจริงๆก็คงยากที่จะห้ามใจไม่ให้คิดถึงสงกรานต์ไทยถ้าไม่ค่อยมีอุบัติเหตุก็จะมีแต่เรื่องที่น่าปลื้มใจประทับใจนะครับจริงด้วยนะครับดังนั้นก็ต้องมีสติและระมัดระวังกันเวลาขับรถบนท้องถนนนะครับเรามาตามด้วยมุมมองที่แปดจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าผมขับวินมอไซค์อยู่สุขุมวิทไปส่งลูกค้ามากหน้าหลายตาส่วนมากเป็นชาวต่างชาติภูมิใจมากครับที่ต่างชาติพูดกับผมว่าสวัสดีวันสงกรานต์ต่างชาติพูดกับผมว่ามีที่นี่ที่เดียวรักประเทศไทยหนึ่งเดียวในโลกที่มีวัฒนธรรมแบบนี้ผมเนี่ยภูมิใจมากครับเรามาตามด้วยมุมมองที่เก้าจากชาวไทยคนนี้ขอให้มุมมองว่าคุณมาประเทศผมคุณจะมีความสุขแบบไม่เคยเจอในประเทศใดในโลกนะครับเพราะเราคือสยามเมืองยิ้มมีแต่มิตรภาพที่ดีและความเป็นมิตรเรามีวัฒนธรรมที่ดีอีกเยอะที่คุณสามารถเรียนรู้ได้นะครับเรามาท้ายด้วยมุมมองสุดท้ายเป็นมุมมองของชาวต่างชาติขอให้มุมมองว่าการขับรถเล่นสงกรานต์ตามริมถนนและพบปะผู้คนในท้องถิ่นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สนุกสนานนะครับก็เป็นมุมมองที่ดีนะครับมุมมองสุดท้ายก็สนุกสนานอีกแบบแต่ก็ต้องระมัดระวังเพราะว่ายิ่งมีรถเยอะบนท้องถนนโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุก็เยอะตามด้วยนะครับดังนั้นถ้าเดินได้ก็แนะนำให้เดินดีกว่านะครับอยู่ที่สปป.ลาวก็มีที่หลวงพระบางก็จะปิดถนนไปเลยนะครับแล้วทุกๆคนก็จะเดินถือปืนฉีดน้ำเล่นน้ำกันอย่างสนุกสนานไร้กังวลเลยนะครับเพราะว่าไม่มีรถแล่นผ่านก็ถือว่าปลอดภัยและก็สนุกสนานได้เต็มที่นะครับที่สำคัญก็มีเจ้าหน้าที่คอยระมัดระวังความปลอดภัยด้วยก็ถือว่าเป็นอีกวิธีที่ดีและก็อยากแนะนำนะครับนั่นก็คือเรื่องราวในวันนี้อีกทีนะครับขอให้พ่อในพี่น้องๆจงมีสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนและที่สำคัญขอให้เล่นสงกรานต์อย่างปลอดภัยขี่รถบนถนนก็ขอให้ระมัดระวังนะครับเมาแล้วไม่ขับใน อี พี นี้ก็มีแค่นี้นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยก่อนลาจากการขอกล่าวคำว่าสบายดีสวัสดีและเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับพี่ๆขอบคุณครับ